NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
อาหารขนมจีนต้มหม้อปลาร้าเนี่ยค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาเพิ่นต้องมีการปรับด้วยค่ะแม้ว่ารายได้เนี่ยสิลดลงอีกทั้งยังคงรักษาคุณภาพอาหารแล้วก็บ่ขึ้นราคาติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ลูกค้ายังคงเดินทางมารับประทานขนมจีนต้มหม้อปลาร้าที่ร้านโฮซอน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นสูตรเด็ดของทางร้านที่คิดค้นขึ้นมาเอง โดยเปิดขายมานานกว่า สิบเจ็ด ปี จนเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมา แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายลดลงกว่าครึ่ง จึงต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ทางร้านดำเนินกิจการต่อไปได้และตรงตามความต้องการของลูกค้า มีทั้งรับประทานที่ร้าน ซื้อกลับบ้าน และสั่งอาหารออนไลน์แบบ เดลิเวอรี่ ส่วนคุณภาพและรสชาติอาหารยังคงอร่อยเช่นเดิม
เมนูเด็ดจะเป็นขนมจีนต้มหม้อปลาร้านะคะ มีมีสามมีสามมีมีสามปลา สามประเภท มีปลาดุก มีปลาช่อน มีปลากระพงให้ลูกค้าได้เลือกทาน แล้วก็จะมีอาหารของ อาหารเป็น signature ของโคราชนะคะ ก็จะมีผัดหมี่โคราช มีส้มตำ มีน้ำพริกหมู มีลาบปลาดุกกรอบค่ะ ที่เป็นของทางร้านนะคะ
ทางร้านได้ดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดภายในร้าน ส่วนพนักงานต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน และมีการตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ
ค่ะ ปฏิบัติตามก็มีสแกนไทยชนะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือวัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนมาก เป็นอันดับต้นๆของภาคอีสาน ส่งผลกระทบด้านเศรษฐกิจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีแนวโน้มเริ่มดีขึ้น หลังจากรัฐบาลมีมาตรการแก้ไขและการป้องกันที่ดี ทำให้จังหวัดนครราชสีมาบางส่วนเริ่มฟื้นตัวขึ้น
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับก็ สภาวะวิกฤตเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับซึ่ง มีผลกระทบตั้งแต่ปี หกสาม จนถึงปี หกสี่ นะครับแล้วก็ปีนี้คือปี หกห้า เนี่ย ในสภาพรวมของเศรษฐกิจตอนนี้ แนวโน้มนะครับก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากที่ การมีมาตรการการแก้ไขเรื่องการป้องกันเรื่องของของโควิดของโคราชเราเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับทำให้เศรษฐกิจบางส่วนเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับ
จากการทำงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้สถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง เพื่อแก้ปัญหาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งช่วยย้ำความเชื่อมั่นให้กับภาคเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน และการท่องเที่ยวให้ขับเคลื่อนต่อไปได้ อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ ภาวิตาศรีบุญสม ทีมข่าว NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดนครราชสีมา